โอเคคุณผู้ชมมาถึงช่วงที่ชอบมากที่สุดชิมร้านอร่อย สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาชิมว่าเค้กช็อกโกแลตร้านไหนขึ้นห้างแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็มีชื่อเสียงนี่เราคัดมาทั้ง 5 ร้านเลยว่าเป็นร้านที่มีเค้กช็อกโกแลตเด็ดมากๆ เริ่มจากร้านแรกนะครับร้าน Sweet Diary นะครับส่วนร้านที่ 2 นี่จะเป็นร้านที่สำหรับคนรักสุขภาพเป็นชาววีแกนนะชื่อร้าน Veganerie นะครับร้านที่ 3 ก็คือร้านโมรินะฮะแล้วก็ร้านที่ 4 Secret Recipe นะครับแล้วก็ส่วนร้านสุดท้ายก็คือของร้านมาดามมาโคนะครับมาดูซิว่าเค้กทั้ง 5 ร้านเนี่ยจะมีความพิเศษต่างกันยังไง เริ่มจากร้านแรกเลย ไปโดนตรงขอบที่นางเคลือบมูสเอาไว้นะอร่อยดีร้านนี้ช็อกโกแลตไม่ขมถ้าใครชอบช็อกโกแลตที่แบบไม่ขมอันนี้อร่อยนะเนื้อสัมผัสแบบละเอียดแล้วก็ละมุนลิ้นดี ร้านที่2เป็นร้านของชาววีแกนนะ Veganerie เนื้อค่อนข้างที่จะเนื้อสัมผัสเวลาจิ้มลงไปนะค่อนข้างที่จะมีความแข็งกว่าร้านนี้ที่นุ่มละเอียดนะ แต่ว่ามีความหวานแหลมก็จะไม่ ขมเหมือนกันช็อกโกแลตที่เคลือบอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวชิมให้ นุ่มมากที่บอกว่าหวานแหลมแต่ว่าไม่ได้หวานปี๊ดแบบว่าหวานแสบแสบแสบคอนะก็กำลังดีชิมเลย วีดอกร้านนี้เลิศ ตัวเนื้อเค้กก็ไม่ร่วนแตกจนเกินไปแล้วก็สลับกับชั้นที่นางเป็นมูสเป็นช็อกโกแลตนะครับก็อร่อยดีแต่ว่ามีกลิ่นน่าจะเป็นพวกบรั่นดีอะไรแบบนี้ ร้านต่อไป Secret Recipe นะครับชิม หอมนมจะโดดเด่นมากกับเนื้อสัมผัสที่มีถั่วเนี่ยเวลาเคี้ยวไปก็จะกรุบๆแล้วก็กลิ่นนมโดดเด่นมากนะฮะอร่อยถ้าใครชอบกินเค้กช็อกโกแลตที่มีแบบมีความเหนียวมีความหนึบมีความนุ่มแล้วก็มีเนื้อกรุบๆก็น่าจะชอบ ไอตัวเค้กเนี้ยซึ่งปกติส่วนตัวจะเป็นคนไม่ชอบทานเนื้อเค้กแบบนี้เพราะเรามีความรู้สึกว่ามันจะฝืดคออะไรแบบนี้แต่ว่าของที่มาดามมาโก้ทำเนี่ยไม่รู้สึกฝืดคอมันนุ่มอันนี้น่าจะเป็นอันที่ส่วนตัวรู้สึกชอบสุดสำหรับเค้กช็อกโกแลตนะครับของร้านโมรินะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก็ลองไปเดินหารับประทานดูได้สำหรับ5ร้านที่ผ่านมานี่นะครับก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าอร่อยคนละแบบลองมาชิมดูแล้วแต่ว่าใครถูกใจแบบไหนครับ